สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ตอนเช้าก็ได้พามาทำบุญนะครับ ที่ ดอนหลวงปู่จ้อย คู่เมืองแกดำ สวยงาม ซุ้มประตูดอนหลวงปู่จ้อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านใน บรรยากาศที่ล้วนแต่ธรรมชาติ ได้สรรสร้างขึ้นนะครับ และนี่ก็คือฝีมือ ช่างฝีมือได้ออกแบบ สวยงาม สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตู นะ ทางเข้าดอนหลวงปู่จ้อย อลังการสวยงาม ใครที่แวะผ่านไปผ่านมานะ ก็แนะนำเข้ามากราบสักการะหลวงปู่จ้อย นะที่ทางออกไปทางบ้านเราจันทร์ ติดกับ สนาม ที่ว่าการอำเภอ ใกล้ฮะหรือว่าใครอยาก มาสักการะก็สอบถาม คนในหมู่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบสักการะ หลวงปู่จ้อยที่อยู่ข้างในนะบรรยากาศข้างในนะครับ แบบ ร่มรื่นมาก อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็น หมู่บ้าน นะครับล้อมรอบฝั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น สนามที่ว่าการอำเภอ นะครับ เดี๋ยวเขาพาเข้าไปชมด้านในครับ ก็ได้กราบขอขมา หลวงปู่แล้วนะฮะก่อนจะมาถ่ายทำได้ขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆฐานขององค์หลวงปู่นะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์หลวงปู่จ้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นคำบูชา ของหลวงปู่จ้อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆศาลานะ เป็นรอบๆนะครับ บรรยากาศสวยงาม แล้วก็ได้ขอขมาองค์หลวงปู่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายทำ ก็ได้ร่วมทำบุญไปเรียบร้อย แล้วขอขมาองค์หลวงปู่เรียบร้อยว่า จะถ่ายทำนะครับ หลวงปู่คงไม่ติดขัดอะไรก็อยากจะให้บุญบารมีหลวงปู่นะครับก็แผ่ไพศาลออกไปในวงกว้าง ให้ผู้คนรู้จักได้มากขึ้น แล้วก็ กลับมาสักการะหลวงปู่มากขึ้นนะครับได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะครับ ก็ หลวงปู่ก็อยู่ที่อำเภอแกดำนะครับ บ้านแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม ใครที่อยากจะมาสักการะหลวงปู่นะคู่บ้านคู่เมือง ของอำเภอแกดำก็สอบถามคนในหมู่บ้านก็ได้นะครับว่า ดอนหลวงปู่จ้อยนะครับ ตั้งอยู่ ที่ไหนตรงไหนนะครับ เข้ามาแล้วก็ ร่มเย็นสดชื่นนะครับก็ ยังไงก็ขอ ฝากติดตามนะครับช่องนิวคนล่าฝันนะครับกดติดตาม ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ